อืม โจ๊กเกอร์กับวันเดอร์ครับเลือกเลย ยืนยันเลย
วันเดอร์วันเดอร์
ลุกไปเยอะหนาว คิวกูต้องเดินกับมึงบ่อยๆใช่ป่ะ
เออ
ให้มึงแบบ
เดี๋ยวรอแผนพี่แล้วกันไปเรื่องเดิมใครส่วนรอบสามทุ่มคุณแชมป์เราต้องเจอทีมหนึ่งถูกไหม มันมีโรมด้วยโดยสโนไวท์ตบแน่พวกเราอ่ะ
ไม่สามทุ่มสามทุ่มแถวแถวน่าจะมา
เอ้ยมีสามทุ่มเข้ามาสามทุ่มเข้ามา
อ๋อ
แต่สองเขาไม่ว่าง
ทำไมวันนี้กูพูดอะไรผิดหมดเลยวะ
แต่ ตอนซ้อมนี่ไม่เคยโดนสโนไวท์เลย
จบละ
เนี่ย
ไม่แน่เนี่ยมีโค้ดอะโดนแน่
ลองไม่เป็นไรหรอกแพ้ก็ไม่เป็นไร ซ้อมชนะอย่างเดียวก็เวอร์ไปละ
นี่ลิ
ซ้อมต้อง
ทำไมฝั่งนู้นตัวมันดูน่ากลัวจังวะ
เล่นเฮเลนได้ปะ
เฮเลน กูไม่เอาหน้าไถพุ่มอ่ะกูคิดไงกูไม่เอาหน้าไถพุ่มอ่ะเฮเลน
ยืนข้างกูอะน้อง
เดี๋ยวไปฮิวได้
อ่ะให้เลือกเฮเลนกับกบเฮเลนกับกบ
กบมันจะกบมากกว่า
เล่นได้หรือเอาเป็นว่ากบให้กี่เปอร์เซ็นต์ให้เต็ม10อะ
ให้10อ่ะให้7กบให้7
ให้7 <laughs> นี่ขนาดนั้นใจกูไม่อยากถามเฮเลนเลยว่าให้กี่เปอร์เซ็นต์อะ
เฮเลนเฮเลนเหรอ
ไม่ประเด็นคือ main carry เนี่ยไม่ค่อยได้จับ roam อะ
เอากบมายืนยัน ไม่อยากถามเปอร์เซ็นต์เฮเลนเลยอะกลัวรับไม่ได้อะ
เนี่ยเดี๋ยว
โอ้โห
อืมแบนด้วงครับ
กูหาจังหวะฟิกรอบให้หนึ่ง
เอ้ยอย่าเพิ่งแบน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 อย่าเพิ่งยืนยันนะเอาหนึ่ง แบนไปเลยก่อนตัดไปเลยก่อนตัดไป ไปเลยละแบนเลย ยืนยันเลย เดอะโอเมน กับเอลลันดอร์ ก็พอเล่นฟอร์เรนได้เนาะอืม
โอ้โห
พิกซี่ อืม
อยู่ก็หนาว
แบน ด้วงครับยืนยันเลย
คาบุโตะ
ด้วง โอเค
ทำไมพานไม่เปิดไมค์วะ
แต่วันนี้ยังไม่ได้ยินเสียงปลาเลยไม่รู้ว่าไมค์บักหรือเปล่า
เหี้ยมันก่อนเราจะรู้อะไรหรือเปล่า
อ๋อพูดอยู่คนเดียวหรือเปิดไหมค์
ว่าแล้ว
เออเรื่อง
ฮะ
ไม่ใช่รอบอยู่ไหม
มีเดียไหนฮัลโหล
ไม่บอก
ไม่เหลือดิควาย
ไม่บอกไม่เคยได้
ครับเดี๋ยวมันจะกรอกหรอ
อืม
เหี้ยเพื่อนกันดีกันเองแบบ
เดี๋ยวเพื่อนอยู่
ฮะ
เพื่อนอยู่
ไม่รู้ไอ้เหี้ยรักแรกผมกูไม่รู้จักไง ไม่ติดกูกันง่อมเลยไอ้เหี้ยพันเหี้ยเอาไงดีวะชีวิตดีแม่ง
ทำไมคิดว่าฝั่งนู้นจะได้ชีกับ
ยากว่ะ
สกัด
ตีเหี้ยนมมีดอกนี้จะก็หลอกจัดอะมึงดูดิ นมใหญ่จัดอะ เหี้ยทำเป็นทรงใสๆเลย เออกูใส่จากแลนหน่อยละกัน
เดี๋ยว
อีดอกนี่อีกตัวหนึ่ง ไม่เดียวน้อง
อย่าพึ่ง
อะไรอีกอะ
อ้าวมาก้าครับยืนยันเลย
แล้ว
อืมยืนยันเลย
มันถ่ายรูปเหมือนเมียเก่ากูเลย
เออเหมือนเป๊ะเลยจำหน้าได้เป๊ะได้ทรงเนี้ยแต่มันตัดกัน
โอเคฉันได้แก้ตัว
หน้ามัน
มึงดูดิมึงดูอีดอกนี่ กูเชื่อว่ามันยังส่อง story กูอยู่อีดอก อ๋ออีเหี้ยหายไปแล้วอะไรไง หายรับแหละดีเจอกูจ้า
กูพูดเลยคนใสๆอ่ะไม่มีทางหรอก
นี่ไง นี่ไง
เดี๋ยวเอ้าเมียเงามึงนี่ นั่นแหละ
รูปเหมือนกันเลย ไอ้เหี้ยอันเนี้ยแม่งแท็กกูมาด้วย
หลอกยัง
ฮะ
หลอกยัง
อ่ะ
ดูดิ
อ่าจริงละ
อย่าง
รายการหนักนะ
เหี้ยทำไมช่วงนี้ฮอตจัดเลยวะแม่งอากาศร้อน นะละ
อืมเรามาแก้วันเดอร์
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยนี่ไม่ค่อยสำคัญตัวมีคนลง story เห็นด้วยเชิญ
เราคิดว่า ออฟเลนเล่นล็อกซี่ไหวไหมตอนเนี้ย
เป็นไหวครับ
ไหววะ
มันก็เราจะฟอร์เรนได้ไหม
ไอ้เหี้ยกูลงผิดคนนึง
หรือว่าเอาฉี่มาดีกว่า
ก็ แล้วแต่สถานการณ์ถ้าจับก็เล่นได้มากกว่าให้เพื่อนเล่นมันจะเบิร์ดทันเปล่าแค่นั้นแหละ
มึงให้กูซีให้ปะล่ะเนี่ยกูดูทรง damage ขาดเนี่ย
ตัวเราไม่ใช่ burst สักเท่าไหร่นะ damage วันเดอร์ก็ damage ช้ามากังก้าก็
เอาฉีกมา
damage ช้า
ถ้าโจ๊กเกอร์ไม่อยู่ไฟท์ก็ยาก
ใช่ถ้าโจ๊กเกอร์ไม่อยู่ไฟคือยากอยู่
เอาอะไรก็ได้ครับเล่นได้หมดอะ
ที่พันกูตอบแม่งไงดีวะไอ้เหี้ยกูไม่
เอาลิงครับลิง
ถ้าสมมติ
แม่งไม่ได้ลงถึงมัน
ยืนยันเลย
ลิงเหรอครับหาตรงลิงกัน
ใช่ครับ
ลิงออฟใช่ไหม
เอาลิงมันทำไม
ใช่ครับ
ลิงโดนลิเลียดิ อ๋อเหรอมึงเปิดไมค์เหรอ
ใช่ครับเปิดไมค์ครับ
ลิงก็ได้ ใครโง่
โดนเซิร์แน่เรามึงหยิบมากูบอกเลยมึงหยิบมา
วันเดอร์ วันเดอร์ป่าแล้วก็ลิงออฟ ลิงพี่ให้เป้าหมายเดียว
ไม่แต่แรงมันน้อยอยู่
รับเลนยังไงก็ได้ให้ถึงเลน รับเลนตัวเองยังไงก็ได้ให้ถึงเลน
แรงเฮียซอฟ
แบบว่า ไม่ต้องสู้กับมันเยอะก็ได้ต้นเกมอะแล้วก็รอเพื่อนตัวเพื่อนเรามันมีแต่ต้นเกม
อ๋องั้น ลิงไม่โดนลูอี้ครับ ลูอี้หายเลย
ที่ต้องการตัว
ครับ
late ที่จะมาหยุดคาเฟนี่ตัวหนึ่ง เพราะงั้นลิงน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสุดแล้วเพราะเขาก็ไม่มีตัวกันคาเฟนี่เลย เราอาจจะโดนเล่นเรียเหมือนที่เพื่อนบอกใช่แต่เราโดนแค่ต้นเกม
ฮะ
late game ไม่เรียมันจะทำอะไรเราไม่ได้ เพราะงั้นประคองตัวเองให้ถึง late ต้นเกมเล่นน้อยๆหาเงินตัด creep เล็ก แล้วก็รอ
อะไรนะ
คู่สี่เล่น กบ เราไม่ใช่ตัวจริงเนาะเพราะงั้นเวลาเราจะรวบบอกเพื่อนเนาะบอกเพื่อนเหมือนที่รวมตัวจริงทำซึ่งเราก็คงเห็นอยู่แล้ว เราคิดแค่ว่าเวลาเราเล่น
ไอ้เหี้ย
carry เราต้องการอะไร เล่น roam ให้เป็นอย่างนั้น
โอเค โอเค
โอเค
บอกเลย
ส่วนคนอื่นขอให้รักษามาตรฐานตัวเองไว้ไม่ต้องแบบ วันนี้มันอาจจะไม่ดีขึ้นหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่ roam ตัวจริงอันนี้เข้าใจได้แต่ มันไม่ควร drop จากทุกวันจนน่าตกใจ
ไอ้เหี้ยพันเอาหงแดงเหี้ยมามาก
มันไม่ควรเหมือนวันแรกอ่ะมันควรเป็นเหมือนเมื่อวาน
เจ็ดโต๊ะ
โอเค
ไหน
ประมาณนี้ครับ
มึงดูดิมันหกกับข้างช่วย
อืม
กูลงถึงอีกคนหนึ่งไงประเด็น
ลูอี้เอเลเซกเซิล
ใช่เปล่าเธอบอกเลย
พร้อมพลีชีพแล้วพร้อมจะว้ามากับเพื่อนสินะ
จักรหลอก
เหี้ย เทคนิคนี้ไม่ได้เห็นมานาน
พอคาเฟ่ ลูอี้แข็ง ตัดเลือดชิ้นสองเหมือนเดิม
คิวจะเล่นล่างวะหรือว่าไปเล่นบน
บนไหวแหละ
ไหวดิเวนโจ๊กเกอร์
เอ้ย
ทำให้ลุยเดินยากก็พอละ
เอาให้เก็บเอาฟิกเอาฟิกเอาฟิกไม่น่าฟิกหรอ
ไป
มาน่ากลับบ้านเออตีปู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 
จบล่างนะจบล่างจบล่างจบล่าง จบล่างนะ
ช่วยพี่ตีคลิปเล็กหน่อย
มันขึ้นมาปะขึ้น
จะได้ไปรับกลางให้
ฟอเรนโลฟอเรนโลมาก
มาแล้วบอก
เออมันไม่รู้อ่ะ
ฟอเรนเจ็บมาก
โอเค
แต่มันไม่น่าขึ้นอ่ะลิเลียก็เจ็บ
เอา
อ้าว
มันจบล่างใช่ปะ
จบล่างแล้ว
ยังไม่เห็นอ่ะ
เออ
จบล่างจบล่างมันเริ่มเลสมันเริ่มเลสมันเริ่มเลส
<coughs> อ๋อเหรอโอเค
แต่เจ็บมากฟอร์เรนเจ็บมากเลย
นี่เนี่ยก็เจ็บแต่น่าแต่เมื่อกี้น่าจะมีลง
เออยืนห่างๆกันยืนห่างๆกันขอร้อง
อือฮึ
อาชีมีเลส
เอานกปะ
อ่าเดี๋ยวมาช่วยตี
คาเฟ่ในพุ่ม
อ่า
พอเอานกได้แล้ว
เดินเดินลงกลางกันนะ
จบบนใช่ไหม
จบบนจบเอ้ยจบไหนอะจบล่าง
ล่าง
ไม่จบล่าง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 
คอใช่เหรอ
นะ
ขอมวย
จบล่าง
จบล่างจบ
มึนไอ้เหี้ย
จบล่าง
มาเล่นตรงมังกรโซนมังกรเล่นมังกร
ขอแบบนึง
ล่างสองล่างสอง
เดี๋ยวดูจุดให้ดูจุด
ถ้ามันโผล่ก็เล่น
ลิเลียดู ลิเลียโอเค
พอมังกรแค่นั้น
คาเฟ่
โซนพุ่มเลสตัวหนึ่งโซนพุ่มเลสตัวหนึ่ง
มีเราตัว
ได้ได้เดี๋ยวส่งให้
มันเติมก่อนสองตัวนะ
มันเรียกได้
ไม่มาเรียกได้
มันเรียกมารวบได้ไหมมารวบได้ไหม
เอ้ย ลาลาลา พิโก้
เล่นเล่นเล่น
เอ้ย
สวย
ไปได้ไปได้
ติละติละ
สวยสวยสวย
เอาทาชิก่อนได้ไหมอ่ะ
ทาจิทาจิทาจิหลังสวย
หายตัวหายตัวให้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 
ปล่อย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 ได้ปล่อย
พี่ลุ
เฮ้ยเข้า
พี่ลีพี่ลี
เนี่ยลืมบอกว่าจะฟิกรวบโทษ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 
ได้เดี๋ยวตีเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้ว
ไปรีแล้วมาโซนดาร์กต่อ
ได้กัน มาตีนกก็ได้นะมาตีนกก็ได้เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กมันอะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่เห็น
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวโลโลม
ไฟเมื่อกี้ใครฟิกมาหรือไม่มีเลย
ไม่มีนะน่าจะมีแค่กูที่ฟิก
บนเซฟนะ
เมื่อกี้มองไม่เห็นว่าใครพลิกบ้าง
มีล้างนะมีล้างมีล้างมีล้าง
โอเค
บนสองบนสอง มันน่าจะเดินลงไปไม่
มีผลิตนะ
ได้เดี๋ยวส่งให้
มารับกูต่อมารับกูต่อ
เรื่อยๆนะ
โอเค
อาชีอยู่นี่
สองบัฟเหรอ
รีทามิ่งนะ
อ๋อเราเสียมังกรนี่หว่า
ได้ครับ
บนสองนะมันน่าจะไปกลาง หายมันหายไป
อาชีอยู่บูนะ
ลิเลีย เดี๋ยววิ่งไปหาคาเฟ่
ฮาชิอยู่ล่างนะล่างสองตัวเลย
โอเค
คาเฟ่ครึ่งหลอดคาเฟ่ครึ่งหลอด
ไม่ต้องเอาพอแล้วพอแล้ว สวยสวย
สวย เดี๋ยวกูดูตรงนี้ให้
กุลีนะมานาหมด
อ่าอ่า
โอเคโอเคโอเค
เดินตัดกลางเลย
กูเดินเลยกูเดินหมดนี่
ฟอเอ้ยฟอสองตัว
ฟาเรน เวทวะ เวท
ไอ้คัดหลังป้อมบนได้ไหม
เจเจเจเอ้ยแคลเดินเดินเดินลงมาหน่อยเดียวเดียวไม่ต้องสูงไม่ต้องสูง
มันจะเอาล่างมันจะเอาล่างมันจะเอาล่างคัดหลังป้อมบนได้ไหม
เดียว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 
ได้
เอาอะไรวะเนี่ย
อ่ะ
เขาเอาเขาหยุดเขาหยุด
ทีมแดง เราทีมแดงเราทีมแดง
หน้าทีมแดง
เอาเหรอ เอ้าใครหยุด
ได้
ไอ้พันเปล่า
อ๋อเมื่อกี้ออกดิส
กันนะ
รีดิสเปล่า
เขาไม่ได้ยินที่เราพูดนะ
อย่าทำให้ macro เกมเสียนะระวังเรื่อง หลายๆอย่างมันพูดตอนนี้ไม่ได้แต่แบบ อย่าแบบเล่นเล่นในแบบของเราอะถ้าเราจะ aggressive เราก็ aggressive ให้มันสุดอย่างที่บอกแล้วก็ถ้าเราจะไปกันไหนก็ ใช้กบเป็นตัวนำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมาอังก้ามันก็ไม่ได้ตายด้วยฮีโร่ตัวไหนหรอกตอนนี้มาอังก้าตายด้วยฮีโร่ตัวเดียวก็คือฟลอเรนติโน ตัวอื่นเราไม่ตายเลยเพราะงั้นเราไม่ต้องเดินแบบกลัวเลย ส่วนลิงรอถึง skill ของมันเดี๋ยวมันจะเล่นได้ วันเดอร์ อย่าติดป่ามาก เนาะอย่างที่บอกว่าถ้าแบบมีโอกาสมาทำเกมก็รีบทำเกมซะถ้าทำไม่ได้จริงๆก็กลับไปป่าแค่นั้นเอง อย่าแบบอย่าต้องฟาร์มหกหลุมฟาร์มหกหลุมมัน
โอเคครับ
ไม่ช่วยอะ แล้วก็พอถึงเวลาหนึ่ง
โอเคครับ
แล้วแต่
ให้แบบสลับโจ๊กเกอร์กับลิงมาอยู่อีกเลนหนึ่งแต่ถ้าสลับแบบนั้นอะวันเดอร์ต้องมาซ้อนลิงนะเพราะว่าลิงรับคาเฟนี่กับลูอี้ไม่ไหวมันจะโดน ulti เรียกแล้วมาโถม ให้เราแอบสลับแบบวอล์กกลับบ้านปุ๊บสลับเลนแล้วก็เอากบไปมุดใส่ฟอร์เรน เอาโจ๊กไปมุดใส่ฟอร์เรนอย่างเงี้ยให้เราแอบสลับเพราะงั้นลองคิดดูว่าจะสลับตอนไหนจะแอบเล่นได้ยังไง มัน อยากรู้ว่าเราจะคิดยังไงกัน
อะไรวะ
เอาเลยเอาเลย
พร้อมแล้วก็นะ
มันขึ้นบนสองตัวนะ
มันขึ้นกลางเหรอหรือขึ้นบน
L ขวา L ขวา L ขวามีฟอเรนกับทาชิอะ
โอเค
ดู
ให้แล้วให้กูไปเล่นกับคิวใช่ป่ะกูจะได้ลงไปเล่น
ขึ้นบนขึ้นบนมันตัดคลิปล่างอ่ะพี่ว่ามันจะเอาล่าง ก็เลยเอาทำบนสวนแค่นั้นเองเอ้ามันไม่เอา
หายตัวไว้นะน้อง
ลิเลีย เอ้ยบนสามบนสี่บนสี่
เฮ้ยอยู่
บนสี่มันน่าจะเรียก
เสียมันเป็นแบบนี้แหละ
มันเรียกไหมทำอะไรก็ได้
ดูลิเลียนอ่ะเดี๋ยวไล่ให้
ไม่เล่นนะไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ดูอยู่
เคลียร์กลางเดี๋ยวเคลียร์กลาง
มันตีเลสตีเลสป่าตีเลสอยู่ เอาได้ไหมเอานะ
เคลียร์กลางเคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อน
อืม
จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์ระวัง
รับไหมรับลิงไหมไหวไหมพี่
ไม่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 ต้องรับ
ฟอเรน เสียนตีนะฟอเรนเสียนตีนะ
เฮ้ยมันใส่ผมอะ
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
เจ็บเจ็บเจ็บ
ดึงสวย
ตาย
เล่นบน
พี่บนบนดูบนดูบนพี่ฝ่ายเคลียร์กลางหน่อยนะ
อืมอืมอืม
เจน
โอเคครึ่งหลอด
ส่วนพี่สนไม่มีอันเตีย
อือฮึ
กูว่าเอาได้นะ
เอาได้เอาได้
ได้ได้
กูมีฟิกนะมี
มันเสียเรียกมันเสียเรียก
เฮ้ยทันตีกลางไปเออให้มันเรียกเอาว่าจะกันป้อมไหน
เล่นได้ไหมโถมได้ไหม
เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อม
โอเค
อ่า
มันเสียล้างมันเสียล้าง
ป้อมเอามังกรเอาป้อมเอามังกร
ล้าง
มังกรมังกรต่อ
หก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 นาที38
เมื่อกี้คาเฟ่ฟิกปะ
6 นาที 38กูไม่เห็นมันฟิกอะกูเห็นมาล้าง
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวกูเคลียร์กลางแล้วไปล่างต่อนะ
น้ำ
สลับเลยสลับเลยฟอเรนเสียตีนะฟอเรนเสียตีแล้วนะสวิตเล่นเลย
เมื่อไหร่นะ ไอ้มูดมูดมูดละไอ้มูดมูดแบบเดินอ้อมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆพูด
ได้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 
ไม่ต้องเดินอ้อมละ ว่า
กู โอ้โหไม่ต้อง เต้นนี้ รอนะ
มันอยู่บนสองตัวนะ
เห็นมันเห็นเห็น
ป่ามาเล่นกับผม
โอเคเดี๋ยวช่วยรับเดี๋ยวช่วยรับเดี๋ยวช่วยรับ
เมียนตี รับนะผมอ้อมเอง
เฮ้ยฟาเรนอยู่พุ่มหน้า
โอเค
พี่กลางไม่ได้ทำนะ เดี๋ยววิ่ง
เล่นเล่นสวย
กลางพี่
ไปไม่ทัน
กลางเว็บเหนือ
กำลังไป
ปากกลางหน่อยปากกลางหน่อย
ให้หน่อย
ฟอดูฟอดูฟอก่อน จะตายละ
กลางนะให้ล่างได้
ล่างล่างล่าง
มาเลย
ล่างได้
ตีได้ล่างตีได้
เมดมันหายนะ
เดี๋ยวกูไปส่งให้ไปส่งให้
เมดมันหายเมดมันหาย
กูเอาป้อมนี้แล้วกูรี
ไม่รู้ว่าเมดมันอยู่ไหน ไม่รู้ว่าเมดมันไปไหนแต่เมดมันหาย
เฮ้ย ล่างสองล่างสองล่างสอง
<coughs>
กลางกลางได้นะคิว
รีเหรอ
กลาง
มาเล่นกลางได้นะมาเล่นกลางได้กลางคลิป
โจ๊ก
เดี๋ยวทำอันนี้ไว้ก่อน
เข้า เมดอยู่กลางตัวเดียว
ได้นะมี
เอา
กลางได้นะจะลงคาเฟ่ให้
เฮ้ยเอาปะ เอาไหมเอาไหม
ได้เลย
ไม่
เอาเอาเอา
ไม่มีฟิกอะ
ลูอี้ลูอี้
รวบให้
ตายสวย
เอาป้อมแล้วมาเอา
ตีป้อมตีป้อม
ลูอี้เลดไซเคิล
คอมต่อ
เอาของเอาของ
แล้วนะลูอี้เลดไซเคิล
โอเคโซนคลองหน่อยดิพุ่มบูคนหนึ่งแล้วก็พุ่มเอลซ้ายคนหนึ่งอ่ะ
แล้วของเลย ต้นให้ต้น
ไม่ต้องไม่ใช่เอลซ้ายดิเขาเรียกว่าบนเอลซ้ายอ่ะ
ได้ได้ได้
เขาเรียกพุ่มเฮียอะไรวะ รีนะพี่รีนะพี่รีทำนี่
ไม่เล่นนะไม่เล่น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  โจ๊กโจ๊กมาล่างได้ปะโจ๊กมาล่างได้ปะ
เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เคลียร์กลางลงล่าง
จะบอกว่าอยากได้สแต็กไม่เป็นไร
สแต็กคืออะไรวะ
สแต็กฮิวอ่ะ
สแต็กไมก้า
ก็แต่งเป็นเจ้าเออ
เออ
ไม่รู้อะ
ขอฟ้านะขอฟ้านะ
เอ้าแม่งเอ้ย กูยังไม่เปลี่ยนเซตไอเทมอีกเลยวะเนี่ย What the fuck จำได้ว่าเปลี่ยนไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวตัดกลางเดี๋ยว
ล่างน่าจะสอง
บีนะ
ไปเล่นให้เออตัดกลางตัดกลางแล้วเดี๋ยวไปเล่นให้
ล่างสองล่างสองมีคาเฟ่ด้วย
ไม่มีฟิกนะ
กูตัดเลือดแล้วนะ
ไม่ต้องเล่นไม่ต้อง
แล้วเราลงนะเราลงนะเราลงนะ
ไม่กูขู่มันเฉย
อืมพี่ไปพี่ไปด้วยพี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
คุมไว้คุมไว้เดี๋ยวกูกด
น่าจะสี่อ่ะน่าจะสี่
นี่
อืม
ฟิกฟิกฟิกสามวิฟิกสามวิ กูรอ
บนสองบนสอง
เอาป้อมเอาป้อม
มันวง
เล่นได้นะสามอ่ะ
เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อม กูได้
หาเล่นได้นะมาอยู่มาอยู่
เอาป้อมแล้วพอ
เอาป้อมเราพอเอา
ไม่
พอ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 
ป้อมเราพอโอเค
ผม
อย่าไปเล่นกลางอย่าไปเล่นกลาง
ระวังโป๊ะ
กูรอฟิกกลางนะกูรอฟิกกลางนะกูรอฟิกกลาง
โอเคโอเค
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเอาป้อมแล้วไปเอาป้อมแล้วไปคัลองป้อมแล้วไปคลอง
กลาง เวฟนี้ม นหมดได้แล้วเว้ยเวฟเนี่ย
ป้อมแล้วไปคลอง
เวฟนี้หมดได้ทาชิอันติแล้วเอ้ยทาชิอันติพออันติแล้ว
เล่นตรงทาชิก่อนเล่นหลังเล่นหลัง
ฟิกฟิกฟิก
พอแข็งพอแข็ง
สวย
คาเฟ่ตายคาเฟ่ตาย
ได้ป้อมปะ
เอ้ย
ไม่ได้ป้อม
คาเฟ่
พอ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 
ออกออกคลอง
ถอยถอย
ออกคลอง
เราติด curse เราติด curse เราติดเคิร์ด
ใครไม่ไหวรีใครไม่ไหวรี
ไม่มี buff มังกรตีช่วยเราติด curse
ดีดิจะเอาดัง
เรารีเรา low ด้วย
เอ้ยมันนิดเดียวมันแป๊บเดียวอ่ะ
เอาดัง ดีหมดเลย
เดี๋ยวไปทำบนรอแป๊บนึงอะ
ไม่เลย
ไม่ไม่ก็ทำบนเพื่อจะเอา dark ไง
โอเคโอเค
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
ทำไมกวนติดแล้วตัวกูแม่งพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยวะทั้งที่
กู
ไปโซน dark รอพี่
เปิดไมค์
มีล้างนะมีฟิกอีก 70
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
เอาไป รอเซตอีก wave เดี๋ยวเซตไกล
เฮ้ยทาชิอยู่ล่างทาชิอยู่ล่าง
มันเก็บ stack เคลียร์ creep พี่ช่วยเคลียร์กัน
ได้ได้
เอ้ยอันติ
เอ้ยทาชิเข้ากลางนะทาชิเข้ากลางระวัง
ได้ได้ได้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
รอเดินเดินผ่านหน่อย
ล่างเยอะมากล่างเยอะมาก
ตีคองตีคองเปิดคองเลยเปิดเลยเปิดเลยมันจะไปปิดลิง แล้วมันก็จะโยกมา
โซนส่ง กูโซนด้วยกูโซนด้วย
อย่าเล่นลึกนะพี่อยู่ตรงคลอง
เอ้ยโป๊สองโป๊สองโป๊สอง
คลองเลือด 50 คลองเลือด 50โป
หยอกมันหยอกนี่หยอกนี่หยอก กันคล้องกันดิ
คลองเลือด 50เปอร์โฟกัสคลองโฟกัสคลอง
ถอยมาไม่ต้องเล่น
กูอยู่
โอเคได้คลองได้คลอง
ไม่ต้องเล่น
เฮ้ยระวังลิงนะลิงระวัง
เนี่ยไปขึ้นกลางนะขึ้นกลางนะ
พี่ปล่อยบนนะเล่นกลางล่าง ปล่อยบนปล่อยบนไปเลยปล่อยบนไปเลยเล่นกลางล่าง ไม่ต้องเคลียร์
อยากได้สแต็กว่ะ ตัดให้หมดอ่ะ
เอ้ย
ซ้ายเยอะซ้าย
เฮ้ยระวังระวังวันระวังวันวันบินนะ
เอ้ย ระวังโดนปิด
ลุยไปปิดนะลุย
ดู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 นี่หน่อย โดนฟอร์
ถอยถอยถอยดึงถอยดึงถอย
ฟาเรนเจ็บฟาเรนเจ็บ
ฟอร์เจ็บมาก
มาปิดหลัง หลังอยู่
เอ่อ
ดูอี้ก่อนดูอี้ก่อนดูอี้ก่อน
มันอยู่
ดูอี้ล้างดูอี้ล้าง ดูอี้เจ็บ โอ้โห
ถอยถอยไม่ไหว
เดินมาเดินมาเดินมา
เดินยากเดินยากไปหนีไปหนีไปพี่เสียเอง
ไม่พลาดเอง
เออ
โดนฟอร์ล้
เมื่อกี้กูไม่ได้อยู่เล่นกับเพื่อนนะโทษ
ำรองเท้าเกาะเฮ้ยออกฟอร์ตี้เหรอ
ขอ
เดี๋ยวกูไปดูมังกรให้นะ
ถ้าชี้รองเท้าเกาะ
ทาชิอยู่ทาชิอยู่
บอกว่ารองเท้าเกาะ
มีตัวอยู่บนนะมีตัวอยู่ ดี
โอเค เราเอามังกรได้นะเราเอามังกรได้
ก่อนไหมอ่ะมาก่อนไหม
ดูต้องดูบนก่อนอ่ะอันนี้ตีไปก่อน
อืม
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ถ้าโผล่ล่างก็คือเปิดมังกรเลยนั่นไงทาชิโผล่ล่างทาชิโผล่สองโผล่สอง
เอามังกรก่อนนะ
ลูอี้กลับลูอี้กลับ
ได้
ก่อนให้ก่อนก่อนให้ก่อน
เอาเลสตัดเลส
นี่ฟอร์เรน
เห็นป่ามันตัดได้ตัดเลยอย่าไปให้มันเยอะ
เจ็บอ่ะ กุลีนะกุลีนะทุกคน
กลาง
เฮ้ยถอยถอยถอยโดน
โอเค
ดูกลางก่อนดูกลางก่อนดูกลางก่อน
ปิดโดนปิดโดนปิด โดนปิด
เดี๋ยวถอยเดี๋ยวถอยฝั่งนี้ฝั่งนี้ลายนี้ลายนี้
เอ้ยลิงไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นลีลีลี
ดูลิงดูลิง รับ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 
รับลิงครับ
รับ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 ทาจิเซียนตีแล้ว
เดี๋ยวไล่ลิเลียให้ไล่ลิเลียให้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เฮ้ยเอานี้สองตัวเอาได้ไหม
มาอันติแล้วนะ
ไม่
สองตัว
ค้ำเออเอา
ฟอร์เรนติดแล้วฟอร์เรนติดแล้ว ไม่โป๊กสองกลาง
โฟกัสคาเฟ่ครับโฟกัสคาเฟ่ก่อนโอเคไม่ได้
ถอยมาถอยมา
เจนเจน
ดึงถอยดึงถอยกันนะ
ถอยนะถอย
ถอย
เป็น
ดึงถอย
มาได้
นะขอเรียก
ดึงถอย
กู
เราไฟกันแปลกๆแล้ว
ลีก็ได้ใครไม่ไหวลีใครไม่ไหวลี
รอมีฟิกก่อนเดี๋ยวเล่นให้รอหาไฟจังหวะหนึ่งอ่ะเล่นให้เลย
ใครไม่ไหวลีพี่ระวังคาเฟ่นะ
อ่า พี่ระวังอยู่พี่จะดึงบูมาตีฝั่งนี้
กูเสียปิก
ก็
ไม่มึงเสียปิกแต่ละ
มาดาร์กมาดาร์กเลยมาดาร์กเลย
เดี๋ยวซ้อนให้เดี๋ยว
เอ้ยคาเฟ่ไหนเพจนะเว้ย
เอาเฉียดอือหือพลาดว่ะไม่เป็นไร
คาเฟ่ไนท์เพจเหรอ
ลิงโฟกัสคาเฟ่ให้หน่อยนะเดี๋ยวจะเล่นในดึงช่วยไอ้โจ๊กเกอร์
ดูให้อยู่ คาเฟ่มันอยู่บนอ่ะ
จะค้ำหลังอะจะค้ำระยะกลาง
เอาเจ็บเอาเจ็บเอาเจ็บ
เอาเจ็บพอเจ็บพอไม่ต้องเล่น
เฮ้ยฟอร์เรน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 
พอฟิกพอฟิก พลาดเอง
เฮ้ย ถอยถอยถอย
ถอยถอย พี่ถอย
โอ้โห
ดักได้ปะมันน่าจะเอาของอ่ะ
มาลิงมาลิงมาลิง
กูไม่มีฟิกอ่ะ
ตรงนั้นกี่ตัวโอ๊คเห็นปะ
ไปอยู่ไป
คาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่สวย
สี่เอ้ยตรงนี้สามตรงนี้สาม
ถอยถอย ไอ้กวนตินะกวนติถอยกวนติ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ปิดได้ไหมปิดได้ไหมปิดลิงอ่ะ
พอฟิก
จริงๆ
พอฟิก
ไม่ทันละ
เราเอาของก็ได้นะเว้ยไม่ต้องเล่นหรอก
ม็อบเรา พอฟิกม็อบเรานะเดี๋ยวบอกถ้าไม่มี
ใช่ใช่
บนสูงอ่ะ
ให้ถ้ามี
เฮ้ย
มาเอาของมาเอาของ
เดี๋ยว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 กูโซนตรงนี้เดี๋ยวกูโซนตรงนี้
โซนพุ่มบูดีกว่าโซนพุ่มบูดีกว่าถ้าจะโซนอะ
ไม่มันไม่มีใครอยู่บูมเมื่อกี้เนี่ย ก็เลยไม่ได้โซน
ไม่มันจะเล่นลายอ้อมไงมันจะเดินลายอ้อม
รับลิงทันปะวะ
ไม่ต้องรับต้องรับมาเสียนเตะแล้วปล่อยเลย
โอเค
อย่าเพิ่งเล่นนะอย่าเพิ่งเล่นนะอย่าเพิ่งเล่นนะ
ตีให้พี่
โอเคโอเคโอเค
กลางหมดเนี่ย
รอดาร์กก็ได้ไฟไหว
อันตี
เดินแอลให้หน่อยเดินแอลให้หน่อย
อันตี อันตี10 วิอันตี10
รอ รอปล่อยมังกรตรงไฟดาวนะเอ้ยรอปล่อยมังกรตอน15 นาทีนะ
เอ้ยเดินเดินไม่มึงเดินฝั่งซ้ายเอ้ยมึงยืนอยู่ซ้ายชี้ซ้ายอ่ะ
โอโอเอาเลสพี่ไปโอเลสพี่ไป
โดนสองอ่ะ
ตอนนึงโกงมันกัน ไม่ต้องรีบเคลียร์นะทุกคน
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อย
ไอ้ปิด ด้านล่างปิดทันเปล่า
ถ้าไม่
โอเคมันไม่เอา
ผมรอซ้อนพี่ถ้ามันเล่น
ไอคิวกูดูคิวด้วย
บน
เคลียร์ล่างไปอีกได้ปะเคลียร์ล่างไป
เชื่อมึง
เฮ้ยทาชิ
อีกเคลียร์ล่าง
ดาวหมดเวลา
คนเดียวคนเดียวว่าทาชิ
ไปทัน
อา
คนเดียว
ปะ
ชีคนเดียว เอาให้ทันเอาให้ทัน
ให้มันเรียกให้มันเรียกเอาให้มันเรียกอะ
เออ เอา
รถเกาะให้ละรถเกาะ
พอพอ
พอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เรียกเอาเรียก
พอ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 
ไอเดียวรอเรียก
พอ
ไม่กูรอรวบกูรอรวบเมื่อกี้กูรอรวบ
ลิง ไปรอเวบนให้หน่อย
มันเสียสองสี่แล้ว
มันเสีย skill แล้ว
มันเสียสองสี่แล้ว
อ่าเล่นให้มันไฟ dark ไม่ได้ได้ไหม
ไป
ไม่ถึง
ดึงมันลงมาหน่อยดิจะหาคาเฟ่อยู่
คาเฟ่อยู่บน
เล่นไม่ได้ว่ะเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ดึงมาอยู่ดึงมาอยู่
อาชีอันตีนะ
โอเค
ไม่ตายว่ะเฮียดึงให้แล้ว
ถอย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 
ถอยถอย
กลับมาได้ปะ ลงไม่ถึงว่ะ
น่าจะตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายตันอยู่
รับ
สวย
เพื่อนหน่อย เดฟในเลยเดฟในเลย
หน้าหมด
เฮ้ย
เฮ้ยปล่อยเลยกลางอ่ะไม่ต้องห่วง
ปล่อยปล่อยปล่อยกลางปล่อยกองปล่อยไปเล่นไฟมังกรดีกว่าถ้าจะเล่นอ่ะ
โดนสวนนั่นน่ะ สวยสวยพอเลนตาสวยโอ๊คโอ้ไม่ตายเฮีย
ไม่ตายไม่ตาย
ล็อกชิว
กูรีนะมานาหมด
เขาบอกปล่อยกลางเลยไม่ต้องห่วงกลางหรอกปล่อยไปเลย
มันตีว่ะ
นำไม่ได้
จริง
มันตีอยู่แล้วมีคาเฟ่
ดูก็ได้หยอกหยอกก็ได้
รีบรีบรวบไป
หยอกหยอกมันก็ได้
เฮ้ย
ไม่ได้
เราจะโดนสวนแทนนั่นเนี่ย
ได้ตัวหนึ่ง
ได้คาชิ
โอ้ยหายตัวไม่ทันวะ ตอนแรกนึกว่าเอาได้
เหลือสองได้ไหม
จะโดนสว
เห็นมันโลอ่ะ
น
กูพลาดอ่ะกูจรวดพลาด
ไม่หยอก
ไม่ไอเดล skill สองใช้เร็วเกินไป ใช้จังหวะเข้าชัวร์ๆมันจะได้รวบชัวร์
พี่เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
โอ๊คดูหน่อย
เมื่อกี้ก็ว่าเข้าแล้วนะ
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยตรงเนี้ย
โอเคไม่มีอะไรตามนะ
ไปแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวไม่เสี่ยงเลยวะ
เอาก่อนให้มันหายอ่ะเอาก่อนให้มันหาย
มีเกาะรอเพื่อน
จรวดไปกูโดนอะไรเงี้ย
ล็อกกันในได้อยู่
เฮ้ยโทษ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 
กับเคลียร์ก่อนค่อยเล่นค่อยเล่นรอเพื่อนมาก่อน
ลิเลีย
มันเจ็บแล้ว
ลิเลียมันมีดูดเลือดอะ มันมีบ่อด้วย เคลียร์ก่อน
อืม เรามีตัดเลือดไม่ต้องกลัว
มันเรียกอะ
ไม่เล่นรอเคลียร์ได้อย่างเดียวนะไม่เล่นนะ
รวบสวนรวบสวนเล่น
เอาเจ็บพอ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 ก่อนพอก่อนพอก่อน
มันบอกไปแค่นี้
สวยสวย
เคลียร์ดาร์กก่อนเคลียร์ดาร์กก่อน
ดึงถอยดึงถอย
เจ็บบ้างเจ็บเยอะ
เจนเจน
ดึงถอย
ปีกเอง
อือหือ
คาเฟ่ตายคาเฟ่ตาย
สวย
ไม่เรายังไม่เคลียร์ดาร์กไง
แต่เราแพ้
ไอ้เหี้ยเกมนี้กูพลาดเองอ่ะโทษเลยโทษเลย ไอ้เหี้ยถ้าข้างล่างกูไม่สูงแม่งน่าจะรู้นะ
ช็อตดาร์กกูรวบกูรวบ